แต้วจ้า เห็นใจเถิดนะแต้วของพี่
พี่หลงรักแต้วมานานทุกวันคิดถึงคนดีแต้วไม่ปราณีพี่บ้างหรือไร
แต่ละคนก็มีลูกล่อลูกชนซึ่งแตกต่างกันออกไปทั้งบิวและเอเชีย อาจจะให้โอกาสอ้อนวอนขอร้องขอคะแนนจากคณะกรรมการ
กรรมการครับ ผมขอคะแนนสักหน่อยได้ไหมครับ
บิวขอบ้าง
กรรมการครับผมไม่อยาก กลับบ้านมือเปล่านะครับขอให้ผมผ่านหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหเอาเซ เอาเซ เอาเซ คณะกรรมการครับถึงเวลาสำคัญแล้วครับต้องตัดสินใจแล้วครับ
เสียดายจริงๆนะเสียดายมากเลยครับที่คู่นี้มาเจอกันเพราะว่า หนูทั้งสองคนมีความน่ารักมากฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะฮะถ้าวันนี้ไม่ได้เลือกใครเข้าไปก็เราทำหน้าที่กันจริงๆน้องเขาทำกันสุดความสามารถแล้วเพราะฉะนั้นเหลือเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องให้กำลังใจลูกกันนะครับ แต่วันนี้เราคณะกรรมการครับทั้งสามคน เห็นพ้องต้องกันครับว่าเพลงนี้ที่ร้องแล้วเข้าปากจริงๆก็คงต้องให้
เลย พี่หลงรักแต้วมานานเห็นใจพี่เธอตะวันอย่าทรมานด้วยการใช้ไม้
กลับมาเถิดนะที่รักอย่าช้านักที่ตามเชยแต่เอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ
นายอำเภอบิวครับ
โอ้ยเอาเอา บิวเป็นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปส่วนเอเชียไม่ต้องเสียใจนะลูกนะมาอีกนะ
ก่อนจะไปผมขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ทำได้เลย
ดาราคนไหนหอมที่สุดครับ ไล่ยุงได้ด้วยครับ
ต้นหอม
ไม่ใช่ครับ
หอมที่สุด หอมที่สุด
หอมที่สุด
ไล่ยุงได้ด้วย เกรด
ไม่ใช่ครับ
ใครอ่ะ ยอม
ยอม
ตั๊กกระบูนตั๊กกระบูนครับ
ตั๊กบริบูรณ์
เอาตกลงตั๊กการบูนเลยเหรอ
โหลูก
เออเอาว่าโดนเด็กถามงงกันให้หมดเลย
แสบจริง น่ารักจริงๆลูก
อ้าววันนี้ขอบคุณมากมาสร้างสีสันให้กับพวกเรานะลูกปรบมือให้ทั้งสองคนด้วยครับ เจอกันรอบต่อไปลูกบิว
ในที่สุดน้องบิวก็เอาชนะใจกรรมการ ผ่านเข้าไปรอในรอบรองชนะเลิศอีกคน ส่วนพรุ่งนี้มีอีกสองสาวที่จะมาแข่งขันกัน ขอบอกเลยว่าเผ็ดเวอร์ทั้งคู่ห้ามพลาดนะครับ